ได้เดินทางมาถึง จุดพักของมอเตอร์เวย์นะฮะ แวะอยู่ที่ร้านกาแฟ
ชื่ออะไรครับ
ดิโอโลนะฮะ The Family Coffee House นะฮะ ก็มีกาแฟให้ชิมกันยังไงขามาวันจริงเราคงจะแวะชิมร้านนี้กันนะเพราะว่าคนชงกาแฟน่ารักมากนะฮะ นะฮะก็เดี๋ยวพบกันนะครับกับ เนเกตุงครับ
โอเค
เอาละครับตอนนี้ เนวิเกตุงนะครับ ก็ได้มาถึงที่ อำเภอพัทยาแล้วนะครับ
กี่โมงแล้วครับเนี่ย
ประมาณสิบโมง
ตอนนี้สิบเอ็ดโมงครับมากับเดอะแก๊ง
โมงนะฮะก็ผ่านพัทยาเหนือกลางใต้อะไรมาเรียบร้อยแล้ว
สามคนหนึ่งหมวก
ทริปที่แล้วนี่ทริป สองจุดหนึ่ง นี่เหมือนจะมีอะไรนิดๆนะฮะเบาะหลัง ตีตีกันอยู่ เอาละครับตอนนี้ เนวิเกตุงนะครับก็ได้มาถึง ตลาดน้ำสี่ภาคนะครับของจังหวัดพัทยานะครับเอ้ยจังหวัดชลบุรีอำเภอพัทยา <laughs> ก็จะมีทั้งหมดสี่ภาคนะครับประกอบด้วยภาคนะวะ เหนือใต้อะไรประมาณนู้นนะฮะ ร่มไม้ชายคาให้หลบกันอยู่บ้างนะครับ ก็ลอง ดูว่าจะยังไงเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศไปฝากเพื่อนๆกันนะครับ แล้วพบกันนะครับกับ เนวิเกตุงครับ
จะเงาะทุเรียนกะปิน้ำปลาที่ระยองมีของดี
เอาละครับถัดมาจากศาลพระพิฆเนศนะครับก็จะมี นี่นะครับเรือจอด ให้เราแวะซื้อของกินกันนะครับเป็น หอยเชลล์ย่างนะครับกับไข่ปลาหมึกนะครับแต่เป็นที่น่าเสียดายนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่สุก ถ้าสุกคงจะกินให้ดูนะฮะเพราะไม่นิยมกินดิบ ก็นี่นะครับยังไงถ้าผ่านมานะครับแวะเวียนมาได้นะครับที่ร้านนี้ รับรองว่าของขึ้นชื่อระดับสี่ภาคเลยนะครับ
สะก็ใจเมื่อได้ยืนสวยจัง โอ้สวรรค์สรรสร้าง
ครับไม่น่าเชื่อนะครับว่า ตลาดสี่ภาคพัทยาจะมีจระเข้ให้ถ่ายรูปคู่ด้วยนะครับ
แม่งนิ่งอีก
จระเข้ตัวนี้ค่อนข้างเชื่องนะฮะเพราะว่า เพราะว่าเขาได้สตาร์ฟไปแล้วนะฮะก็ อันนี้เป็นร้านของ คุณป้าเขานะเขาขายเนื้อจระเข้นะฮะเนื้อจระเข้ย่าง เมื่อกี้ปลาหมึกย่างธรรมดาไปแล้วนะฮะตอนนี้เนื้อจระเข้ย่าง เดี๋ยวเรามาฝากจระเข้ป้าไว้ก่อนแล้วเราจะลองรับประทานกันดูนะครับว่า
อ่ะแล้ว
เนื้อจระเข้รสชาติเป็นยังไง
ไม่ธรรมดาค่ะ
อันนี้พิเศษใช่ไหมฮะ
ใช่
โอ้เฮอเบอร์เฮอ
มีที่นี่ที่เดียวค่ะ
แล้วจระเข้ป้าไปซื้อจากไหนมาครับหรือว่าอยู่ในน้ำ
เอามาจากฟาร์มค่ะ
ฟาร์ม
จับจากในน้ำ
จับป้าป้าลงไปโดดไปจับเอาขอบคุณครับ
อ๋อนึกนึกว่าโดดลงไป จับเอาในน้ำไม่ใช่ฮะ
ถ้าใครปล่อยมาแล้วเสร็จแน่ๆเลย
อ๋อโดนแน่นี่
เสร็จแม่ค้าค่ะ
ป้าจับป้าจับปิ้ง
นี่ครับป้า
ขอบคุณมากค่ะ
ครับมาลองลิ้มกันดูคุณหมีเป็นไงลองแล้ว
อร่อยครับ
รสชาติเป็นไงวะ
การันตีโดยเชฟหมีครัวขากถุย
มันเหมือนไก่เนาะ
เออเนื้อเหมือนไก่
เฮ้ยมันเหนียวว่ะ
คล้ายๆ ไก่เหนียวกว่า
เหนียวนุ่มค่ะ
ก็ป้าบอกกูไก่มาทำไม่รู้เหรอเนี่ย
อร่อยครับ
ไอ้เต่า
ไม่เหมือนกันค่ะ
เต่า
ยังไงก็ไม่เหมือนเพราะว่าไก่เนี่ยเวลาเรากัดแล้วขาดเลยใช่ไหม
ใช่กัดละขาดนี่มัน
นี่จะเหนียว
อันนี้มันกัดแล้วนุ่ม
กัดแล้วเหมือนมีเอ็น อยู่นิด
เหนียวนุ่ม
อืม
ป้าเอาจระเข้กัดคอแม่งทีดิป้า
ๆแล้วก็ แล้วก็ปรุงอร่อยด้วยกินไหม
ตัวน้องนะคะจะกัดก่อน
กินไหม
เฮ้ยเต่า
มีอีกแล้วค่ะ ข้างหน้าก็มีค่ะ
มันไม่กินอ่ะปะ
อ๋อตัวนี้ต้องกินไก่ค่ะ
อ๋อ
ไม่กินเนื้อตัวเอง
อ๋อ ดุอะเนี่ย ก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดผ่านมานะครับก็
เนื้อจระเข้ไหมครับอร่อยครับ
แวะมาที่ร้านป้านะมีร้านเดียวในนี้นะครับ
จระเข้จริงๆค่ะป้าจับจากในน้ำ
แวะมาจอดเรือป้าเอา
อร่อยมากค่ะ ลองไหมคะ
ครับอร่อยครับเอาละครับก็หลังจากที่ได้ชมภาพบรรยากาศต่างๆนะครับใน
เนี่ยมา
ตลาดน้ำสี่ภาคนะครับ
เดินตาม
ก็จะพอเห็นรายละเอียดแล้วว่ามีอะไรบ้างไงก็อยากให้เพื่อนๆเข้ามาลองคอมเมนต์ดูนะครับว่าสนใจจะมาเที่ยวที่นี่ไหมนะฮะเพราะยังมี
มีร้านอีกเยอะที่เรายังเดินไม่ดูครับ
หลายๆอย่างอีกเยอะเลยที่เราไม่ได้ถ่ายมาฝากเพื่อนๆนะเพราะจำกัดเรื่องเวลานะครับแล้วก็เราจะไปดูหลายๆที่เพื่อเลือกหลายๆตัวอย่างนะครับ สำหรับคลิปของตลาดน้ำสี่ภาคก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ที่หน้าครับกับ เนวิเกตุงครับ ครับแล้วนี่ก็คือเส้นทางนะครับที่จะเดินไปสู่ร้านตำนานป่านะครับสังเกตจะมีธรรมชาติต่างๆมากมายนะครับ ให้เราได้ถ่ายรูปนะครับแล้วค่อยๆเดินชมวิวกันไปนะครับ จะมีจะมีปลาทับทิมนะครับแล้วก็ สภาพธรรมชาติสวยๆนะครับรวมทั้งไฮไลท์ของที่นี่ก็คือจะเป็น ห่านสีดำนะฮะใช่ป่าวะ ใช่ Black Swan นะฮะยกขาข้างเดียว
หงหลีอ่ะ
เอาเหรอ
เออ
เออนั่นนะฮะ
ผ่าน
มาถ่ายรูปกันได้นะครับใครที่มีกล้องเกิ้งอะไรก็เต็มเหนียวกันไป ครับก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าบรรยากาศที่เพื่อนๆได้เห็นไปนั้น จะเป็นร้านอาหารนะฮะบางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยนี่เราอยู่ในป่าเขาอะไรกันหรือเปล่านะครับ นี่คือร้านอาหารชื่อว่าร้านตำนานป่านะครับ โดยมีการทางเราเนี่ยได้จะเตรียม เซตอาหารไว้ให้เพื่อนๆนะครับ มีหลากหลายให้เลือกหลายเซตอยู่ซึ่ง ราคาผมว่าก็คุ้มค่านะครับกับการที่ได้มาเก็บเกี่ยวบรรยากาศในร้านอาหารร้านนี้ ส่วนรายการอาหารไงเดี๋ยวเราจะอัปเดตทาง Facebook ให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ เนวิเกตุงนะครับก็ได้มาถึงบ้าน ไกวันรีสอร์ทแล้วนะครับ ที่พักที่นี่ก็ บ้านอาจจะดูโบราณนิดนึงแต่ว่า บรรยากาศดีนะครับ มีสนามหญ้า มี เหมือนกระเตงอะนะ
ที่ระยองมีของดีมาระยองมาระยองมาระยองเฮผลไม้เลิศลุกกะทิระยองเฮอุตสาหกรรมกว้างไกลกะทิระยองเฮมาระยองมาระยองมาระยองเฮน้ำปลารสดีกะทิระยองเฮอยากไปก็เลยซื้อก็ต้องเสม็ดสิสนทรผู้ก่อคนระยองเฮท่องเที่ยวเมืองไทยก็ที่ระยองเฮไประยอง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 ฉันจะพาเธอไประยอง
เนี่ยว่าน้อง
ไประยองไประยองไป
บ้านคู่นั้นนะครับ ราคาก็ตกอยู่หลังละเจ็ดพันนะครับ
เจ็ดพันบาท
อันนี้เขาลดให้
เดี๋ยวพี่เขาจะฟรีส่วนหัวเกินให้ด้วย
ส่วนไอ้ส่วนเกินคนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ
ครัวใหญ่นะครับ
มันก็
เครื่องครัวพร้อม
เดินนิดเดียวมีสนามเนี่ย สามารถเล่นกิจกรรมฟุตบอลได้เลย บอลชายหาดส้นตีนที่จะหาอะไรก็เตะกันได้เต็มที่
เออชายหาดแต่วันนี้ก็ไม่ใช่ชายหาดดีครับ
อ้าวกวนตีนนะ
ชายหาดได้ตรงนู้นครับ ข้างหลังครับ
ช่างภาพกวนตีน สำหรับทรายนี้นะครับ ก็ อาจจะลาดสักนิดนึงแต่ว่า
ดัง
คุณภาพก็โอเคนะฮะละเอียดเนียน
เฮ้ย
อ้าว
ไปแล้วเหรออะไร
อ้าว
ครับตอนนี้
เนวิเกตุง
เนวิเกตรงกันนะครับก็
มาแข่งแรลลี่ครับ
มาแข่งแรลลี่นะครับ ที่จะ มุ่งหน้าสู่จังหวัดระยองนะครับ
เขย่าเลยทำตัวเขย่าด้วยทำตัวเขย่า
ตอนนี้ก็โอ้โหไม่เชื่อไอ้เนินจาก โอ้โหขอสักครู่นะครับเดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่
มือน้ำแตกเลยวะ เอาเฮ้ย ถ้าคู่ก็ถ่ายใหม่ปุ๋ยไม่หยุดเว้ย
เอ้ายังไม่หยุดอีกเหรอ โอ้โห
เขย่าต่อ
ก็อยากรู้
สนุกกันจัง นะครับยังไงก็แนะนำนะครับ วันที่มาทริป ที ยู เอ็น กันก็พกหมวกกันน็อกกันมาด้วยนะฮะ เผื่อมีกระแทกบ้างอะไรบ้างอ่ะ
เออ
โอเคครับแกงติ้ว
ครับ
มาระยองมาระยองมาระยองเฮผลไม้เลิศลุกกะทิระยองเฮอุตสาหกรรมกว้างไกลกะทิระยองเฮมาระยองมาระยองมาระยองเฮน้ำปลารสดีกะทิระยองเฮอยากไปก็เลยซื้อก็ต้องเสม็ดสิสนทรผู้ก่อคนระยองเฮท่องเที่ยวเมืองไทยก็ที่ระยองเฮ